ดู nissan navara calibre กันได้เลยค่ะ ปี 2013 แท้ ๆ เลยนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ คานเดิมซุ้มล้อเดิมๆเลยนะคะ ตามอกยังอยู่เลยนะคะ อันนี้ยางแม็กซิสนะคะ ดอกยังหนาอยู่เลยนะคะ ภายในนะคะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วยนะคะนี่ ดูกันได้เลยค่ะ แจ้งราคาก่อนเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 298,000 บาทนะคะ เพียงลูกค้ากำเงินมา 14,000 บาทนะคะ ก็สามารถผ่อนเดือนละ 6,290 บาทนะคะ 6 ปีเท่านั้นนะคะ คันนี้ปี 13 แท้ ๆ นะคะ ไมล์ 80,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้1,000,000%เลยค่ะ ท้าให้ไปเช็คเลขทะเบียนไมล์ได้เลยนะคะ book service ครบนะคะ สนใจโทร 0994477051 นะคะ โอเล่รถบ้านโลมาน้อยค่ะ